สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน แอล จี เคมีเกษตรนะครับอำเภอเวียงชัยนะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางทีมงานนะครับก็ได้นำปุ๋ยนะครับจากในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับมาส่ง ให้กับร้าน แอล จี เคมีเกษตรนะครับก็ ก็จะมีเป็นปุ๋ยตัวหลักๆก็จะมีตัวกรดซิลิคอนนะครับพืชรวมซึ่งเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับแล้วก็จะมีตัวหมอข้าวนะครับตามาเงาแล้วก็จะมีตัวหมอยางตามาเงานะครับซึ่งทั้งสามตัวนี้ก็จะเป็นที่นิยมนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับอันนี้คือบรรยากาศของร้าน แอล จี เคมีเกษตรนะครับผมซึ่งตัว ปุ๋ยนะครับของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับก็จะมีตัวหลักๆที่ ส่งเสริมตลาดอยู่นะครับในพื้นที่นี้ก็จะมีตัวกรดซิลิคอนนะครับซึ่งตัวนี้ จะเป็นขึ้นทะเบียนปุ๋ยเคมีนะครับเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับซึ่งเราก็จะมีเลขทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วก็จะระบุธาตุอาหารชัดเจนนะครับว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้างในกระสอบนะครับ นะครับซึ่งตัวนี้ก็ ทุกท่านสามารถเอาไปผสมร่วมกับตัวเคมีสูตรต่างๆนะครับในท้องตลาดนะครับที่ท่านนิยมได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถเป็นตัวที่สามารถรองพื้นนะครับยับยั้งเชื้อโรคเชื้อราต่างๆทางดินนะครับซึ่ง กันพวกโรคเน่าต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ตัวกรดซิลิคอนของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดตัวนี้นอกจากมีตัว เคมีธาตุอาหารรองแล้วก็จะมีตัวส่วนของกรดซิลิคอน นะครับแล้วก็จะมีส่วนของเชื้อจุลินทรีย์อีกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะเชื้อกลุ่มของไตรโคเดอร์มานะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมในขณะนี้นะครับก็จะเป็นหมอข้าวนะครับตรามาเงานะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับสูตรสิบห้าหกหกนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีเลขทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรถูกต้องเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีทั้งส่วนของปุ๋ยเคมีธาตุอาหารหลักนะครับแล้วก็จะมีเสริมส่วนของธาตุอาหารรองนะครับแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันนะครับร่วมด้วยตัวส่วนของกรดซิลิคอนนะครับซึ่งตัวหมอข้าวของเราเนี่ยก็จะช่วยให้ข้าวเนี่ย ใบแข็งใบตั้งนะครับซึ่งจะเป็นส่วนที่ช่วยให้ต้านทานโรคได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยให้ข้าวเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับซึ่ง ข้าวที่ใช้ปุ๋ยหมอข้าวเนี่ยก็จะเขียวนะครับก็เขียวตองๆเขียวนานๆนะครับเขียวเมินนะครับก็จะเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าหมอข้าวเนี่ยเราได้ส่งเสริมมาเป็นหลายสิบปีเช่นกันนะครับในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับก็จะมี สมาชิกที่ใช้เกษตรกรที่ใช้ก็ใช้กันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าช่วยทั้งรักษาสภาพดินนะครับแล้วก็ได้ผลิตข้าวที่ดีนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเยอะมากนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหมอยางนะครับตามาเงานะครับผม สูตรสิบ หกสิบนะครับหมอยางก็จะเป็นสูตรที่เหมาะสมสำหรับยางโดยตรงเลยนะครับสูตร เรโชปุ๋ยก็จะเป็นหน้าสูงกลางต่ำหลังสูงนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมกับยางโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งตัวหมอยางก็จะมีทั้งปุ๋ยเคมีธาตุอาหารหลักนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยเคมีของธาตุอาหารรองอีกสามตัวแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันเช่นกันนะครับ แล้วก็เสริมด้วยตัวกรดซิลิคอนนะครับตัวกรดซิลิคอนก็จะมีอยู่ในตัวหมอยางนะครับ เพราะว่าหมอยางเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากๆนะครับ เกษตรกรท่านใดที่เอาไปใช้แล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่าหน้ายางจะนิ่มนะครับเปลือกยางจะนิ่มนะครับกรีดง่าย เนื่องจากตัวกรดซิลิคอนเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เนื้อเยื่อนะครับสมบูรณ์นะครับทำให้ยางของเราเนี่ยกรีดนิ่มกรีดง่ายนะครับอ่าแล้วก็ทำให้ลดปัญหาเรื่องหน้ายางตายนึ่งได้นะครับผมซึ่งสูตรเคมีของเราเนี่ยก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็จะประมาณสิบหกสิบนะครับซึ่งปกติแล้วหลายนะครับหลายหลายเจ้าเลยเขาจะทำสูตรหมอยางเนี่ยก็จะเป็นสูตร สามสิบห้าสิบแปดซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นปุ๋ยเคมีล้วนนะครับซึ่งอาจจะใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้รากยางเนี่ยหรือว่าดินเนี่ยดินจะแข็งนะครับปัญหาที่ตามมาก็คือหน้ายางแต่นึ่งนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้ปุ๋ยหมอยางนะครับก็จะลดปัญหาเรื่องยางตายนึ่งแล้วก็ทำให้ยางของเรากรีดง่ายนะครับผมก็แต่ส่วนหนึ่งนะครับเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยสูตรสามสิบห้าสิบแปดเนี่ยท่านสามารถเลือกใช้ตัวตัวกรดซิลิคอนนะครับตัวพืชรวมตัวนี้นะครับไป ปรับสภาพดินนะครับหรือว่าไป ฟื้นฟูระบบรากได้นะครับสำหรับยางพาราเพราะว่าหากเราใช้เคมีล้วนๆอย่างสามสิบห้าสิบแปดตลอดเลยเนี่ยก็จะทำให้ยางเราตายนึ่งแน่นอนนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ทั้งสามตัวนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็จะมีตัวแทนอยู่หลายร้านเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ ทางเราก็มีโฆษณาคลื่นวิทยุหนึ่งร้อย สามจุดเจ็ดห้านะครับก็ ท่านสามารถเปิดฟังได้นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้านะครับทาง เอฟ เอ็ม นะครับก็จะทางดีเจแสนล่านะครับซึ่งจะเป็น ดีเจนะครับซึ่งเปิด คือวิทยุให้เรานะครับก็หรือว่าทุกท่านที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับอยากติดต่อมาที่ร้าน แอล จี เคมีเกษตรนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ได้เลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้าน แอล จี เคมีเกษตรนะครับก็จะเป็น ร้านที่แนะนำปุ๋ยนะครับ ถูกหลัก กรมวิชาเกษตรเลยนะครับก็จะแนะนำทั้งปุ๋ยเคมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะครับก็จะมีส่วนของธาตุอาหารเสริม วันนี้นะครับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับมี เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับฝากท่านติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับผมขอบคุณครับ